สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูกรงตับไก่นะครับทำเองโดยวัสดุที่หาได้จากท้องถิ่นนะครับ อันนี้ก็ความยาวก็อยู่ประมาณ สองเมตรครับ กว้างก็คือจากตรงนี้มาตรงนี้ก็ ประมาณ เมตรเมตรเศษๆครับ คือ จะทำซ้ายขวาเนาะครับ นี่ครับจะใส่ไก่ประมาณยี่สิบตัว ความสูงก็อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร จากตรงนี้ฐานขึ้นมาตรงนี้อยู่ประมาณ หกสิบเซน อยู่ตรงกลางก็ประมาณ หกสิบ เจ็ดสิบ น่าจะไม่เกินแปดสิบนะครับ ก็คือพื้นจะใช้ลวด ลวดตะแกรงหรือเปล่าก็เรียกนะ นะครับ ไปปรับใช้กันได้นะครับ ไม้ก็หา นี่แหละครับ ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาดู ทำเสร็จนะครับ ตอนนี้ก็ ดูโครงสร้างไปก่อนว่าใช้ยังไง ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ง่ายๆนะครับ ไม้ก็ไม่ใช้ใช้ใช้ไม้ยูคา เท่าแขน แล้วก็ไม้ไผ่ ครับ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ